อ่าวันนี้เป็นวันเก็บบ้านนะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เวลา เกือบห้าโมงแล้ว วันนี้ รถคันใหม่ปลา แล้วนี่คือของ ที่รื้อออกมาจากในบ้านในบ้านตอนนี้กำลังเก็บกวาดล้างทำความสะอาดอยู่ ตอนนี้คนงานเอามาหลายคนเหมือนกัน อันนี้พวกเครื่องนอนเอามาตากแดดฮะ พวกชุดสี ไม้น่าจอดมีแต่ไม้ดีๆเลย ต้องระวัง อันนี้พวกตู้ที่แม่ซื้อมาใหม่ ที่จะเอาไปใส่ ซื้อมาตั้งนานแล้วครับ ขนมา ตัวบ้าน ถ่ายรอบๆก่อนให้ดูตัวบ้านก่อน แล้วก็ตรงนี้น้ำมันมีน้ำไหลลงมานิดนึงเขาเจาะรู ก็บ้านหลังนี้เขาปัญหาเยอะ เดี๋ยวต้องแก้ทางน้ำออกให้มันไหลมาทางด้านหน้า หัวหมอมาก นี่หัวหน้าช่าง นี่เจ้าแม่ ตัวจริง อันนี้ก็ปั่นจักรยานมาเหมือนเดิม ฮะเซฮายหน่อย
อยากล้างอันนี้นะ
แม่
มันจะใส
ไม่ทักหน่อย
ทำไม ฮะ เออเออกำลังทำอยู่นี่สกปรกเกิน
อันนี้คือคนงานที่เอามาทำความสะอาด ขนมาหมดเลย
ช่าง
วันนี้ติวก็มาช่วยเหมือนกันครับ แล้วเงินทีวี สองเครื่อง มีแอร์
เอายังตั้งเลยทำไมถึงไม่ตั้งไงล่ะ เอาล่างยังล่ะ
นี่ปั่นจักรยานกันมาสามคันเลย นี่ตู้
ตั้งไงเรามาใส่จานโต๊ะ
ทีวีเก่า ทีวีกี่นิ้วแม่
ทีวียี่สิบเก้า
แปรงไม่ออก
ตัวนี้นะ
ไอ้ปั่นจักรยานไปซื้อหน่อยไปสองสามอันแปรง แม่เดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะไปซื้อแปรงมาอีกไหม ถึงจะขาว
เนี่ยน้ำไหลเข้าอยู่แล้ว
มีมีน้ำยาอะไรนะที่เขาขัดร่องดำอ่ะ ที่อะไรฟิวเคยเห็นในโฆษณาน่ะ
ก็เอาอันนั้นก็ได้
ไอ้ ระวังน้ำมันไหลเข้าไปข้างในเด้อระวังเช็ดเรื่อย
น้ำยา
เนี่ยมันร่องดำอ่ะเขาเรียกอะไร
เดี๋ยวเอาผ้าเก่าๆมาให้ ใช้
นี่ก็ทาสีผนังใหม่ อันนี้ก็ทำใส่ ไฟใหม่
ตรงเท้านี่เนี่ยถ้ามันออกคือขาวเยอะแบบนี้
มันต้องใช้แปรงสีฟัน ไอ้แบบนี้ไม่ออกหรอก
นี่มีอย่างเงี้ยขาวแล้วตรงเนี้ย
เออ
ออกค่อยๆออกอย่างนั้นน่ะ จริงๆที่ใส่รองเท้าด้วยก็ดีนะ
แล้วอันนี้ขัดใหม่ อันนี้สีเก่า
เห็นไหมออก เนี่ย อ่าประกัน หยดเอง
ที่ขัดพื้นแล้วลงแลกเกอร์ใหม่
ให้เขาขาวก็เลย
มันจะเงาสวยกว่ากันเยอะ ส่วนห้องน้ำกำลังล้างทำความสะอาดทั้งหมดเลย ด้านนี้ก็ล้างเหมือนกัน เนี่ยปลากำลังควบคุมอยู่ เงยหน้าหน่อย
แต่ว่าต้องใส่ ใช้แปรงซักผ้าธรรมดา
อันนี้เป็นส่วนถนัดของปลา ถ่ายทำอยู่ แม่หาปลาเจอได้ที่ไหน ช่าง มาช่วยกันนะครับ อันนี้เขาบอกว่าให้ทำ ไอ เป็นเบาะนะปลาเอาเบาะมาใส่เพราะว่ามันจะชนหัวแตกอืม ไม่เกี่ยวนะบ้านตรงนี้บอก อันนี้ท่อระบายน้ำ กำลังเช็ดอยู่
เจ้าหญิงเจ้าชายจะมาเนี่ยระดมชิบหายเลยเนาะ
อืม
โอ้
รู้เรื่องรู้ราวด้วยนะพวกนั้นน่ะ
โอ้ ฮะ
<laughs> เอ้า เดี๋ยวขอออกไปนิดนึงฮะ
ดูที่บ้านห้องทึบๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ของหมดแล้ว
จริงๆเอาของออกหมดแล้วซื้อของใส่ใหม่ดีกว่า
อะไรนะของออกหมดแล้วโล่งเหรอ
เออ
สวย เห็นพื้นกำลังขาวแล้วขัดเสร็จ พี่สาวไม่มีไอ้เนี่ยแหละพี่สาวไปซื้อไม่ได้เลย
เออถ้ามันขาวออกอย่างนี้แล้วมันจะน่าอยู่
ขาวอย่างนี้ ตรงเนี้ยได้
นี่ซิลให้ขัดออกทุกร่องเลย กำลังช่วยกันอยู่
หนูปั่นจักรยานของหนูเองอ่ะ
ต้องต้องบอกยายเด้อแม่น้ำค่ะนั่น ไปรบกวนแกหรอกเนาะ อ่า เหม็นเหม็น
เออ เดี๋ยวค่อย ถ่ายข้างบนให้ดูฮะอันนี้เอาแค่นี้ก่อน